โครเชต์ 101 EP 3 การถักโซ่ เข็มที่ผมใช้นะครับก็จะเป็นเบอร์ 5/0 นะครับขนาด 3 มิล ไหมพรมก็อย่างที่แนะนำนะครับเป็นไหมคอตตอนนม 4 พายหรือว่า 5 พายก็ได้ อย่างแรกก็ให้เราจับไหมพรมตามที่เราถนัดนะครับ วิธีการแรกก็คือการทำ slip knot นะครับหรือว่าการทำปม ให้เราเอาเข็มนะครับไปไว้ที่ใต้ไหมพรมแบบนี้ จากนั้นนะครับให้เราตวัดเข้าหาตัวนะครับ จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ ให้เราเอานิ้วโป้งนะครับ มากดไว้นะครับ เพื่อที่จะได้ถักง่ายนะครับ ให้เราใช้เข็มนะครับ ตวัดควักไหมพรมนะครับ จากข้างใต้นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ ลอดผ่านห่วงที่เราจับไว้ แบบนี้ เห็นไหมครับ นี่ก็จะได้เป็นปมแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ใช้เข็มไว้ใต้ไหมพรมแบบนี้นะครับ ตวัดเข็มเข้าหาตัว ครับ แล้วเราก็ใช้นิ้วโป้งนะครับ กดตรงที่มันเป็นปมไว้นะครับ เกี่ยวไหมพรมนะครับ จากข้างใต้แบบนี้นะครับ แล้วก็ดึง ให้ลอดผ่านห่วงตรงนี้นะครับ นี่แล้วเราก็ดึงนะครับ ดึงให้ตึงก็จะได้เป็นปมแบบนี้แล้วนะครับ จากนั้นนะครับ ให้เราเกี่ยวไหมพรมแบบนี้นะครับ นี่ ก็จะได้ลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ให้เราดึง ลอดผ่านห่วง ครับ แบบนี้จะนับเป็น1นะครับ เราจะทำแบบนี้ทั้งหมด10 ครั้งนะครับ อันนี้ได้1แล้วนะครับ ทำเหมือนเดิมนะครับ เกี่ยว ลอดผ่านห่วง 2 3เกี่ยว ลอดผ่านห่วง 4 เวลาที่เริ่มถักมาแล้วเริ่มยาวขึ้นแบบนี้นะครับ เราอาจจะจับไม่ถนัดนะครับ ก็ให้เราย้ายมาจับตรงใกล้ๆแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ถักต่อไปนะครับ 5 6 7 8 9 10 ก็จะได้เป็นโซ่นะครับ ทั้งหมด10 โซ่นะครับ เราจะนับโซ่นะครับแบบนี้นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 แล้วก็10นะครับ โซ่ห่วงที่10นะครับ จะอยู่ใต้เข็มนะครับ ตรงไหมพรมที่เป็นห่วงตรงเข็มตรงนี้เราจะไม่นับนะครับ ก็ให้เราทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ครั้งละ10 โซ่หรือ20 โซ่นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะรื้อออกนะครับ ก็ให้เราเอาเข็มออก แล้วเราก็สามารถที่จะใช้มือดึงออกมาได้แบบนี้เลยนะครับ นี่ เราก็เริ่มตั้งแต่การทำปมไปเลยนะครับ ให้เราทำซ้ำหลายๆรอบนะครับจนกว่าเราจะชิน 1 2 3ทำเรื่อยๆนะครับทำไปเรื่อยๆนะครับพอเราเริ่มได้นะครับเราจะไปสู่ step ต่อไปนะครับ ก็ EP นี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ มีข้อสงสัยนะครับหรือว่าผมอธิบายไม่เข้าใจตรงไหนนะครับสามารถที่จะคอมเมนต์เข้ามาถามไว้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปตอบให้